Darius เป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจสำหรับเกมมากมายในประเภทเกมยิงแบบเลื่อนด้านข้าง Shoot 'em Up อย่างไรก็ตามซีรีส์นี้ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ที่เปิดตัวในปี หนึ่งเก้าแปดหก สำหรับเกม Arcade Darius ได้ผลิตภาคต่อมาอีก หก ภาค และยังมี spin-off Remaster New Release พร้อมทั้งคอลเลกชันมาอีกมากมายสำหรับทุกแพลตฟอร์มในโลกใบนี้ เกมนี้ลงกับเครื่อง PlayStation โฟร์ และ Nintendo Switch สิ่งที่ทำให้ Darius แตกต่างออกไปคือศัตรูของมัน การยิงเลเซอร์อันเป็นสัญลักษณ์ สิ่งมีชีวิตที่เป็นโลหะใต้น้ำในอวกาศ ควบคู่ไปกับเพลงประกอบภาพยนตร์แบบร็อกโอเปร่าอวกาศที่น่าขนลุกและหนักหน่วง มัน port มาจากเกมของเวอร์ชั่น พี เอส พี และ Arcade ในปี สองพันสิบ รุ่นนี้มีความละเอียดอัตราส่วนกว้างยาวพิเศษ สามสิบสองคูณเก้า แบบจอภาพคู่ของ Arcade ดั้งเดิมและกราฟิกที่อัปเดตขึ้น บอสมากกว่า สี่สิบ ตัว และโหมด สี่ โหมดอยู่ที่นี่แล้ว รวมถึงโหมดเกมดั้งเดิม Original Mode พร้อมเส้นทางที่แตกแขนงออกไป X Mode ซึ่งให้ความยากลำบากมากขึ้น Chronicle Mode ที่จัดการกับความท้าทายต่างๆ รวมทั้งการจู่โจมของบอส และ Event Mode ที่เราจะได้จับเวลาและทำคะแนนตามความท้าทายต่างๆ รวมถึงอีเวนท์ที่เปิดตัวใน Arcade เท่านั้น X Plus อัปเดตคลังแสงเพื่อการปรับปรุง F-Burst ลำแสงเลเซอร์นี้สามารถล็อกเข้าที่และใช้เป็นเกราะป้องกันอาวุธของศัตรูหรือดาวเคราะห์น้อยได้ มันปล่อยลำแสงออกมาปะทะกับลำแสงของศัตรูที่ปะทะกันเป็นแอนิเมชันราวกับการปล่อยพลังในดราก้อนบอลแซดก็ไม่ปาน ดาวเคราะห์น้อยและขีปนาวุธของศัตรูเสริมเกราะให้ผู้เล่นมีโอกาสป้องกันเพิ่มเติม มีเรือรบให้เลือก เก้า ลำ รวมถึง Silver Hawk มุราคุโมะที่มีพลังพิเศษ เรือแต่ละลำมี projectile ระเบิดและระยะลำแสงระเบิด F ที่ไม่ซ้ำกัน ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันควบคุมต่างกัน แต่ก็สนุกที่จะขับมันนะ กราฟิกสวยงามมากเมื่อเราผ่าตัดขีปนาวุธของศัตรูระเบิดผ่านดาวเคราะห์น้อย และกำจัดบอสของศัตรู เกมดังกล่าวมีลักษณะและให้ความรู้สึกเหมือนเกม New Gen มากกว่า port พี เอส พี เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว อัตราส่วนกว้างยาวพิเศษไม่ได้ทำให้เสียสมาธิ และทำให้บอสทั้งหมดดูใหญ่โตและน่ากลัว ตามทฤษฎีแล้วเกมนี้แสดงถึงจุดสุดยอดของซีรีส์ Darius เลยก็ว่าได้ Darius Burst Another Chronicle X Plus เป็นเกมยานยิงที่ท้าทายและสนุกสนาน ความสนุกที่คุ้นเคยจากภาคก่อนๆบอสรูปแบบปลาอวกาศขนาดมหึมา ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปรีวิวเกมใหม่ๆแบบนี้อีกแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์นะครับ สวัสดีครับ